สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Fortuner Story นะครับวันนี้มาเปลี่ยนเนี่ย ไอ้ที่หุ้มพวงมาลัย เห็นมันเป็นเรื่องง่ายๆเปลี่ยนง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ เจอบางคันเนี่ยไอ้พวงมาลัยวงใหญ่ๆเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะมาพามาดูนะครับว่าเราจะแกะมันยังไงนะเมื่อกี้ที่เราติดกันอยู่นะครับนี่เห็นไหมพวงมาลัย หนังเดิมเนี่ยผมก็ใส่มาเป็นสีดำนะครับแต่ผมอยากให้มันเป็นสีเดียวกับอันนี้ นี่ครับ โอเคผมจะถอดก่อน ถอดเก่าออกก่อน นะ เฮ้ยอันนี้ใส่ง่ายแล้วก็ไม่เลอะเท่าไหร่ดีนะอันนี้ยังไม่เป็นขาวๆขุยๆนะ นี่ครับ ผมเอาอันนี้มานี่สีเดียวกัน เป็นไง เห็นไหมสีเดียวกันคล้ายๆกัน เจอคอมเมนต์เยอะนะครับโอ้โหมาสอนอย่างเงี้ยจะขายของอะดิบอกใช่ดิก็ผมขายของนะผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ประดับยนต์อ่ะสอนทำเนี่ยผมก็ต้องขายของเนี่ยถูกไหม นี่ ฮึบ ใส่งี้ อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกนี้เจอพวงมาลัยใหญ่จะใส่ยากนิดนึงนี่ครับมันจะมีไอ้นี่อยู่เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหมตรงที่เขาเย็บอ่ะ เนี่ยครับผมจะให้มันอยู่ข้างล่างหรือจะให้มันอยู่งี้ก็ได้แล้วแต่เราแต่ผมว่าอยู่ข้างล่างสวยกว่าผมไม่ชอบอ่ะมันเข้าตาพอดี นี่อย่างงี้จะให้ดีนะดับเครื่องแต่ผมขี้เกียจดับมันร้อน ถ้าดับเครื่องพวงมาลัยมันจะแข็งนะเพราะว่า power มันไม่ทำงาน มันก็จะใส่ง่ายนะนี่ครับ พวงมาลัยรถกระบะรถ SUV เนี่ย มันจะใหญ่กว่ารถเก๋ง มันจะใส่ยาก นี่ครับอย่างนี้นะจับ อันนี้เราทำงานคนเดียวนะถ้าเกิดว่า ผมอยู่ ผมก็จะมาช่วยจับจะได้เข้าง่ายแต่ว่าอันนี้ผมอยากจะให้ดูว่าคนเดียวมันก็เอาลง นี้ พยายามบิดงี้ อย่างก็ใส่ยางมอไซค์อ่ะ นี่อย่างงี้ นี่ ฮึบ ถ้ามันเหนียวใส่ยาก เอาแป้งโรยได้นะ ฮึบ
แล้วมันจะไม่เป็นคราบ
ไม่เป็นอยู่ข้างในไม่เป็นคราบ มันจะลื่นๆหน่อยแต่ว่าอันนี้มันลื่น มันก็เลยใส่ง่ายหน่อยเพราะว่าบางทีอ่ะข้างในมันเป็นยางมันหนืด กันลื่น แต่จริงๆอ่ะอย่าไปโรยดีที่สุด ถ้ามันไม่ไหวค่อยโรยเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันลื่นมากนะถ้ามันหลวมแต่มันไม่หลวมหรอก ถ้ามันถึงขั้นต้องโรยแป้งแล้วแปลว่าพวงมาลัยมันฟิตกับไอ้นี่ละมันไม่หลวมหรอกแต่ถ้าเป็นรถเก๋งเนี้ยพวงมาลัยเล็กเนี้ยเราโรยเข้าไปใช่ไหม เวลาเราใส่ลงไปแล้วมันลื่นเวลาเราหมุนพวงมาลัยแล้วมันลื่น เอาเรื่องนะดูดิเห็นไหม ห่างกันตั้งขนาดนี้ เห็นไหม ฮึบ พยายามบิดให้เข้านะครับ ฮึบ อันนี้เราได้รับ อภินันทนาการจากร้าน Red Racing นะครับ โดยอาผมเองนะครับอาบอกใส่เลยกูให้ รับรถใหม่นี่เห็นไหมจะลงแล้วเราพยายามบิดงี้แล้วก็ปลึดงี้นะอะไร นี่
ที่ไม่มีพี่โตนหนูก็รู้สึกว่าหนูขาด
นี่อย่างนี้นะ ฮึบลงละ ฮึบ โอเคนี่เห็นไหม แล้วเราก็จัดให้มันสวยงาม นะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามีอะไรอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยว ที่จะทำก็จะมีกล่องหลีเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนทะเบียนนะเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนก็โอเคอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันสำหรับ Fortuner Story EP นี้ จบ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับและถ้ารถคุณมีปัญหาอะไรคุณพิมพ์ปัญหานั้นแล้วเว้นวรรคตามด้วยช่างนัดร้านเรด ไฟหน้า Vios 0 ไฟหน้า Vios Gen 2 ไม่ติดเปลี่ยนยังไงเว้นวรรคช่างนัดร้านเรดนะรถสตาร์ทไม่ติดทำยังไงเว้นวรรคช่างนัดร้านเรดคุณจะได้เจอคลิปสอนวิธีการแก้ปัญหานั้นๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ